สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเรียนเรื่องการบรรเลงเครื่องประกอบจังหวะ เครื่องประกอบจังหวะคืออะไรนะคะ เครื่องประกอบจังหวะเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงประกอบจังหวะ มีเสียงแบบเดียวหรือสองแบบ ไม่สามารถไล่ระดับเสียงได้นะคะ การบรรเลงเครื่องประกอบจังหวะของดนตรีไทยนะคะ เครื่องประกอบจังหวะหรือเครื่องกำกับจังหวะของดนตรีไทย ส่วนมากมักมีเสียงสูงและเสียงต่ำไม่ถึงเจ็ดเสียง เครื่องดนตรีไทยที่ใช้บรรเลงจังหวะที่นักเรียนควรรู้จักนะคะ มีหลากหลายชนิดนะคะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ฉิ่ง ใช้ตีกำกับจังหวะของทำนองเพลงให้ดำเนินไปโดยสม่ำเสมอ ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงลักษณะการตีไปตามจังหวะและทำนองของเพลง สอง ฉาบ ใช้ตีประกอบจังหวะของทำนองเพลง ฉาบมีสองขนาดได้แก่ ฉาบใหญ่ ใช้ตีตามจังหวะตกของการบรรเลงทำนองเพลง และฉาบเล็ก ใช้ตีขัดจังหวะหยอกล้อกับฉิ่ง เพื่อเพิ่มสีสันในการบรรเลงเพลงไทย สาม กรับเสภา ใช้ตีกำกับจังหวะโดยเฉพาะการแสดงขับเสภา มักตีควบคู่ไปกับฉิ่ง เช่น ตีฉิ่งลงเสียงฉับ ก็จะตีกรับหนึ่งครั้งเป็นต้น สี่ กลองทัด ใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับ โดยตีให้สัมพันธ์กับตะโพน เพื่อควบคุมความช้าหรือเร็วของทำนองเพลง ห้า ตะโพน ใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับ โดยตีสอดสลับให้สัมพันธ์กลมกลืนกับกลองทัด ทำหน้าที่ควบคุมความช้าหรือความเร็วของทำนองเพลง หก โทน รำมนา ใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับ โดยตีสอดสลับให้สัมพันธ์กลมกลืนกัน และควบคุมความช้าหรือความเร็วของทำนองเพลง เหมือนกับตะโพน วันนี้นะคะ คุณครูก็มีตัวอย่าง การตีนะ การบรรเลง เครื่องประกอบจังหวะของดนตรีไทย มาให้นักเรียนได้ชม สอง ตัวอย่างด้วยกัน คือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เป็นการตีตะโพนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ตีตะโพนตีอย่างไรนะคะ
ในลำดับต่อไป ผู้เรียนจะได้ชมการตีหน้าทับปรบไก่สองชั้นและชั้นเดียวอย่างละหนึ่งเที่ยวค่ะ ให้ผู้เรียนชมการสาธิตการตีหน้าทับปรบไก่สองชั้นและชั้นเดียวอีกครั้งค่ะ การตีหน้าทับสองไม้สองชั้นและชั้นเดียว อย่างละหนึ่งเที่ยว ให้ผู้เรียนชมการสาธิตการตีหน้าทับสองไม้สองชั้นและชั้นเดียวอีกครั้งค่ะ
การสาธิตการตีตะโพนก็ได้จบลงแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สองนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของการตีกลองทัดนะคะ การตีกลองทัดก็จะมีการตีให้เป็นเสียงที่หลากหลายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่า เขาตีกันอย่างไร
การตีเสียงตูม ตีด้วยมือขวาลงบนหนังหน้ากลองตัวผู้ ลูกที่มีเสียงสูง ด้วยกำลังที่พอเหมาะกับหนังหน้ากลองหรือขนาดของกลอง เมื่อตีลงไปแต่ละครั้ง ต้องยกมือขึ้นทันที เพื่อให้เสียงดังก้องกังวาน เรียกว่าการตีสองมือ ให้ผู้เรียนชมการสาธิตการตีเสียงตูมอีกครั้งค่ะ การตีเสียงต้อม ตีด้วยมือซ้ายลงบนหนังหน้ากลองตัวเมีย ลูกที่มีเสียงต่ำ ด้วยกำลังที่พอเหมาะกับหนังหน้ากลองหรือขนาดของกลอง เมื่อตีลงไปแต่ละครั้งต้องยกมือขึ้นทันที เพื่อให้เสียงดังกังวาน เรียกว่าการตีสองมือ ให้ผู้เรียนชมการสาธิตการตีเสียงต้อมอีกครั้งค่ะ การตีเสียงครึ้ม การตีเกือบพร้อมกันที่กลองทั้งสองลูก โดยลงมือซ้ายก่อนในลักษณะการตีเสียงตูมและเสียงต้อม ให้เสียงทั้งสองลูกดังประมาณกัน ให้ผู้เรียนชมการสาธิตการตีเสียงครึ้มอีกครั้งค่ะ การตีเสียงตืด ตีด้วยมือขวาบนหนังหน้ากลองลูกใดลูกหนึ่ง แล้วใช้มือซ้ายกดลงบนหนังหน้ากลองลูกเดียวกันเพื่อห้ามเสียง ให้ผู้เรียนชมการสาธิตการตีเสียงตืดอีกครั้งค่ะ
วันนี้นะคะ เราก็ได้ชมการสาธิตการตีการตีตะโพนและการตีกองทัดไปแล้วนะคะ เป็นตะโพนกับกองทัดเนี่ยเป็นเครื่องประกอบจังหวะของดนตรีไทยนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องการบรรเลงเครื่องประกอบจังหวะของดนตรีสากล วันนี้เราก็ได้รับความรู้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ